คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการเดินเกมของ Zephys นะครับ Zephys เป็นป่าอีกหนึ่งตัวนะที่เริ่มถูกนิยมในช่วงนี้นะครับทั้งในงานแข่งหรือว่าใน rank สูงๆเนี่ยก็เริ่มเล่นกันแล้วครับตั้งแต่มีการ buff มาครับผมฮีโร่ตัวนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะครับแล้วก็เก่งมากๆด้วยแต่ว่าตัวของ Zephys เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนอยู่นะครับมันเป็นฮีโร่ที่เก่งในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นเกมเนี่ยมันต้องทำเกมให้ได้ครับถ้าหยิบฮีโร่ Zephys มาแล้วทำเกมไม่ได้ต้องเอามาฟาร์มเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะชนะยากหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการเดินต้นเกมเลยนะครับเดินยังไงเนี่ยให้มันทำเกมได้นะครับผมโอเคถ้าทุกคนพร้อมเลยก็ไปรับชมความสนุกในตัวเกมเลยครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆผมแนะนำเพจนี้เลยครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คนหากใครสนใจพิมพ์ค้นหาใน Facebook ว่าแอดมินต้น ที พี เจ็ด ก็จะเจอเลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมมือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทยสามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ผมก็เอาเกมที่ผมเล่น Zephys เนี่ยมาให้ดูนะครับเป็นเกมที่อ่าผมสู้กับป่าอย่างบิลโลด้วยนะเป็นป่า meta นะครับผมทุกคนก็อาจจะสงสัยแล้วนะว่าทำไมช่วงนี้ Zephys เนี่ยถูกหยิบมาเล่นบ่อยทั้งใน rank สูงๆหรือว่าในแข่งเลยนะครับเดี๋ยวมาพูดกันในเกมนี้เนาะอ่ะเรามาดู play ตรงนี้นะครับผมในช่วงเลเวลหนึ่งเนี่ยผมมาเล่นบนก่อนเพราะว่าผมมากับ roam นะผมกดมากับ roam สองคนนะครับแล้ว roam เนี่ยเขามาเล่นบนในเลน offlane เนาะถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยเป็น offlane มาแค่คนเดียวเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสฆ่าได้นะครับแต่ว่าการทำแบบนี้มันเสี่ยงอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาเห็นเราเนี่ยโชว์บนสามตัวใช่ไหมถ้าเกิดฝั่งนู้นเนี่ยเขาเป็นป่าที่แบบเวทป่าไวๆอย่างเช่นฉลามเหมือนตอนนี้นะครับหรือว่าเป็นเอเดอร์เนี่ยเขาอาจจะเกณฑ์คนเพื่อจะมาเวทป่าเราคืนก็ได้นะอันนี้ก็ถ้าเกิดแบบเล่นพลาดแล้วก็ต้องนี่ไงผมเกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมโดนเวทคืนนะเพราะว่าเลนบนเนี่ยผมเล่นนานเกินเนาะมันเป็นปกตินะครับที่ศัตรูเนี่ยเขาจะมาชิงความได้เปรียบที่เลนล่างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนอันนี้ก็ถือว่าเราพลาดไปเนาะการที่ไปโชว์เลนบนเราไม่ได้ฆ่าเอ่อผมว่าก็จะสุ่มเสี่ยงไปหน่อยนะครับผมมันเล่นได้เป็นบางเกมแหละไม่ค่อยแนะนำว่าให้เล่นนะเพราะว่ามันเสี่ยงนะครับเอาตรงเนี้ยผมเห็นมาจ้าเขาเดินปิดนะผมก็เลยแบบลองลองแหย่ดูเผื่อมันจะได้เนาะผมก็เนี่ยผมผมพยายามแบบจะกักฉี่ให้นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ต้องไปกักก็ได้เนาะเพราะว่ามาจ้ามันไม่ได้มี skill อะไรมาจับให้ผมอะซึ่งมันก็จะฆ่ายากอะแหละนะครับแต่ถ้าในกรณีที่ offlane เป็นเรียวมะอะไรเงี้ยผมคิดว่ามันน่าจะจับได้ดีกว่านี้เนาะมาจ้ามันไม่มี skill จับให้นะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะเราก็ยังเลเวลสี่โอเคละนะครับแล้วเราก็ยังได้ buff ที่ต้องการก็คือ buff ฟ้านะ Zephys เนี่ย buff ฟ้าสำคัญกว่า buff แดงเพราะว่า Zephys เนี่ยเป็นตัวที่ใช้ mana เยอะนะครับผมแล้วก็ต้องการลด cooldown ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการมี buff ฟ้าเนี่ยคือ ดีกว่า buff แดงแน่นอนนะครับ เป็นตัวอารมณ์เหมือนนาคอสนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราเปิดต้องระวังนะครับ เราต้องเอียงเอียงอ่าเอามังกรออกมาจากหลุมหน่อย เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในหลุมเนี่ย เรามีโอกาสที่จะโดนบิโลแทงสวนเข้ามานะ ในหลุมนี้หลุมบิโลเลยนะครับ นี่ตรงนี้เนี่ยผมเห็นบิโลโชว์บนใช่ป่ะผมก็เวทป่าเขาเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ที่ชิงความได้เปรียบในช่วงแรกเนาะที่เขาแบบเข้ามาเวทเดสเราเพราะว่าเขาเห็นเราเล่นบนนะ อันนี้เหมือนกันนะครับ ผมเข้ามาเวท blue เขาเพราะว่าผมเห็นเขาเล่นบนนะ ตรงนี้ก็แทงเข้าไปที่อเลเตอร์ครับก็หนึ่ง kill ครับผมอเลเตอร์นี่ยืนนิ่งๆให้แทงเลยนะ เราจะไม่ไปสู้กับบิโลตรงๆอยู่แล้วนะ ใครเล่น Zephys แล้วไปสู้กับบิโลตรงๆนี่ผมบอกเลยว่าคิดผิดมากๆ เพราะว่า Zephys กับบิโลนี่ถ้าซัดกันตรงๆ trade กันตรงๆเนี่ย Zephys ไม่มีทางชนะบิโลได้นะครับ แต่ผมจะมา ให้ดูแล้วกันว่าเราจะเล่นยังไงให้มันชนะตัวบิโลเนาะ ก่อนอื่นเลยนะครับผม เราจะไม่เข้าไป trade เขาตรงๆ เราจะเข้าไปในจังหวะที่แบบเราสามารถ ulti เหยียบเขาได้นะครับ ถ้าเข้าไปแล้ว ulti แบบมันฝืนๆ มันอยู่ไกลเกิน ulti มันเหยียบไม่ได้ อย่าไปหาเล่นกับบิโลทุกคน มันจะโดนบิโลสวนตายเอาได้นะ แล้วแล้วเกมเนี่ย แล้วเกมนั้นเนี่ยมันอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะครับ ใน rank สูงเนี่ยเขาพลาดกันแค่จังหวะเดียวทุกคน พลาดแค่จังหวะเดียวผมบอกเลยว่าเกมนั้นนี่คืออาจจะเสียเกมได้เลย โดยโดยเฉพาะฮีโร่อย่าง Zephys ที่ มันต้องการต้นเกมมากๆ ถ้าเกิด Zephys ไม่ได้ต้นเกมเลย Zephys จนไม่รวยเหยียบใครไม่ตายนะครับ ก็คือไม่มี Impact ในเกมนะครับ อ่ะช็อตนี้ทุกคนผมเลือกที่จะเปิดแก๊กก่อนนะ เพราะว่า แก๊กคือใกล้มือผมที่สุด ผมไม่อยากจะฝืนและข้ามตัวเองเข้าไปเพื่อจะไปเหยียบตัวข้างหลัง เพราะผมไม่รู้ว่าผมข้ามไปเนี่ย ผมจะเหยียบโดนไหมด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเหยียบตัวง่ายๆ เก็บตัวง่ายๆไปก่อน ไม่ต้องทำอะไรที่มันฝืนตัวเองเยอะนะครับ แล้วบิโลเนี่ยมันโดนจับอยู่ใต้ป้อมอยู่แล้วเนาะ มันก็เหลือแก๊กที่อยู่ใกล้เราที่สุด เราก็เก็บแก๊กได้ง่าย ๆนะครับ โอเค ตรงนี้เนี่ยเราเวทต่อเนาะ เพราะว่า roam เขาตายเนาะเนี่ยผมแทงแทงให้ก่อนเลย เพราะว่าตีมี่เนี่ยยังมี เกิดอยู่เนาะ ก็เราก็เล่นต่อไปครับเอางี้ระวังแก๊กด้วยนะ โอเค อันเด็ดนี่คือขัดสวยมากครับ รอจังหวะเนาะ แล้วก็เหยียบบิโลให้เพื่อนครับหนึ่งที น่าจะเรียบร้อยครับผมตรงนี้ โอเค เห็นปะเราเข้าไปในจังหวะที่แบบเราได้เปรียบเสมอนะ ถ้าเกิดจะเข้าบิโล ผมจะแนะนำทุกคนแบบนี้เนาะ เราพยายามศึกษาฮีโร่ใน meta ไว้ครับ ว่าตัวมันเก่งยังไง ตัวมันไม่เก่งยังไงนะครับ อย่างตัวของบิโลเนี่ย มันเก่งในเรื่องของแบบการฟื้นฟูเลือด แล้วก็การเล่นต้นเกม การล้วงนะครับ แต่บิโลเนี่ยมันก็ยังแพ้ burst อยู่ดี เพราะฉะนั้น Zephys ก็ยังเป็นตัวหนึ่งที่มันแบบหยิบมาสู้กับบิโลได้ ถ้าเรารู้วิธีเล่นวิธีรับมือกับฮีโร่บิโลนะครับ ถ้าเกิดเราหยิบ Zephys มาแล้วเนี่ย เราไม่สามารถ burst บิโลได้แล้วยังจะพยายามเข้าไปเล่นเนี่ย อันนี้คือ มันยิ่งทำให้เราเนี่ย เสียเปรียบไปเรื่อยๆเนาะเพราะเราแบบเอาเขาชุดเดียวไม่ตายแล้วเราตายเองอีกนะครับอันนี้ไม่ควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเข้าบิวโรเนี่ยต้องคิดว่าเข้าไปแล้วฆ่าได้ด้วยนะ เข้าไปแล้วฆ่าไม่ได้อันนี้คืออย่าทำนะครับ อ่าเราเหยียบผ้าแบบนี้เราถอยเลยนะครับผมอย่าพยายามไปเล่นต่อนะพยายามเอาตัวเองออกมาให้ได้เนาะ เห็นปะจะสังเกตนะแค่มันเข้ามาแบบเนี้ยนิดๆหน่อยๆแบบเนี้ยคือผมเจ็บแล้วผมสู้ไม่ได้แล้วนะครับผม คือจะไปสู้ตรงๆนี่คือสู้ไม่ได้ครับกับตัวของบิวโรนะ รอจังหวะครับเราอาจจะเล่นตัวบางๆเขานะครับโอเคเราเหยียบฉี่ก็ได้ใกล้ๆมือนะเหมือนเดิมครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคน เราได้ไล่เขากลับบ้านนะครับเราก็ตี dark ต่อเลยเนาะ ก็ต้องรีบตีหน่อยนะอันนี้ เขามาแล้วทุกคนโอเคผมได้ dark แล้วครับตรงนี้สบายใจละ ไกลเกินไปนะทุกคน เฮ้ยอ่าโอเคเหยียบให้อเน็ตสวยงาม ปึ๊บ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 เรียบร้อยครับ ผมต้องการบูนะ ตรงนี้ผมไม่ได้เล่นต่อเนาะเพราะว่าเลือดผมไม่พร้อมแล้วอ่ะตรงนี้สำคัญเหมือนกันถ้าเรารู้ว่าเราไม่พร้อมแล้วเราเล่นต่อไม่ได้แล้วอย่าไปฝืนเล่นต่อนะ ไม่จำเป็นที่ที่ที่จะต้องแบบเฮ้ยเราจะถอยออกมาแล้วแต่ว่าเพื่อนเล่นอยู่แล้วเรากลัวเพื่อนจะบ่นเราว่าเอ้ยถอยไปไหนว่าป่าทำไมไม่เข้า คือเราไม่พร้อมแล้วอะเราเล่นของเราไปแล้วถ้าเพื่อนยังฝืนเล่นต่อแปลว่าเขาไม่ดูทีมเนาะแต่ถ้าเกิดเขาเล่นได้เราก็โอเคนะครับ เราก็ไม่ได้ไปซีเรียสอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราเล่นไม่ได้คือเราเราถอยเลยอย่าไปฝืนเล่นนะครับ เพราะว่าพลาดตายมาไม่คุ้มเลยนะครับผมเงินหายไปหลายบาทนะการที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยมันทำให้เราหาเงินได้เรื่อยๆด้วยนะครับผมคือตัวของเซฟิสเนี่ยต่อให้จะเลือด low หรือยังไงเงี้ยไม่ต้องกลับบ้านนะครับถ้าเกิดมันยังมี creep ป่าอยู่เนาะก็ให้ฟาร์ม creep ป่าครับแป๊บเดียวเลือดก็กลับมาเต็มแล้วเพราะว่า skill สองของเซฟิสเนี่ยมันสามารถฟื้นฟูเลือดตัวเองได้เนาะ อย่างเกมนี้ที่ผมเปลี่ยนมาเป็นโอมิอาร์เหมือนเดิมเนี่ยเพราะนั่นแหละทุกคนคอนเซปต์เราคือเราต้อง burst ฝั่งนู้นให้ได้เช่นตัวของบิวโรเนาะ ผมก็จะไม่ออกเป็นดาบวีคมานะครับดาบวีคเนี่ยออกในกรณีที่ฝั่งนู้นอาจจะเป็นคีล่าเนี่ยเราเอามารับ burst คีล่าแล้วก็สวนนะครับอ่าตรงนี้เราก็ดักครับเซฟิสเป็นตัวที่ดักโหดมากทุกคนเห็นปะ เขา flick แล้วนะครับตามต่อครับผม เรามีชุบพร้อมนะครับเรามีแอนเน็ต ulti ด้วยนะครับถ้าเกิดเขาจะเข้ามาก็ให้เขาเข้ามานะครับ แต่เราจะไม่เข้าไปเนาะ เราได้ตัวหนึ่งแล้วเราถอยเลยนะครับเราได้เปรียบแล้ว ตรงนี้บูเขาจะขึ้นนะทุกคน แล้วทีมเราพร้อมกว่าเนาะเรารอเวทบูครับ ค่อยๆขยับพุ่มไปนะ ก็เห็นแล้วนะครับเราคิดว่าเขาไม่น่าจะเข้าพุ่มนี้อ่ะ แต่ฉลามเนี่ยมันอยากได้บูนะ ถ้าเกิดฉลามมันเสีย blue ไปนะมันมันจะเล่นยากนะทุกคนเขาก็เลยแบบจะฝืนๆเข้ามาเอา blue หน่อยแต่แบบเขาก็ไม่ได้ฝืนแบบสุดตัวนะครับไม่แย่ๆดูอ่ะเออว่าแบบเอ้ยเอา blue กูจริงปะวะอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังฉีนะเพราะว่าฉีเขาเล่นบนมาเนาะ โอเคเพื่อนเราก็เช็คเรียบร้อยไม่มีอะไรนะครับหลักการเล่นป่าให้เก่งเนี่ยก็ต้องอ่านเกมด้วยนะพยายามดู minimap อยู่เสมอเนาะว่าตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ มันจะเลือกเดาทางได้ถูกว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะเล่นตรงไหนนะครับ ตรงนี้เนี่ยทีมเราเนี่ยหายไปแล้วสองคนเนาะแล้วผมเข้ามาในจังหวะที่แบบทีมตายไปแล้วนะครับ ก็คือช็อตนี้นี่คือเสียเกมเยอะอยู่นะครับผม แต่ก็มันเหมือนเป็นการคืนสมดุลให้กับเกมนะครับจากตอนแรกเนี่ยเราอาจจะข่มเขานะครับการที่เราแพ้หนึ่งหนึ่ง fight นะมันอาจจะคืนสมดุลให้กับเกมเลยนะครับผมอาจจะเป็นเกมที่สูสีกลับมาเลยนะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องแลก object นะต้องรีบแลกเลยนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยยังไงก็ตี dark แน่นอนนะ dark สำคัญกว่านะครับในช่วงของแปดนาทีเนาะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมยังคงได้ blue ฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับก็ยังไม่ได้ มีปัญหาอะไรแต่คิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยก็อาจจะเอา blue เราคืนนะครับ เราจะไม่เสี่ยงเล่นนะทุกคนเห็นปะเพราะว่ามันใกล้มากๆเนี่ยถ้าเกิดผมเสี่ยงเหยียบ creep ตรงเนี้ยตั้งแต่ตอนแรกอ่ะผมอาจจะโดนแก๊กดึงก็ได้เพราะว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาเพิ่งตี dark กันมาเนาะเขาอาจจะอยู่ในป่าเรานี่แหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เห็นป่ะอันนี้คือการดู minimap การ อ่านเกมสำคัญมากๆนะ การดู minimap อ่ะมันจะทำให้เราอ่านเกมได้นะครับ อันนี้ก็ฝึกไว้นะสำหรับคนที่เล่นป่า จริงๆทุกตำแหน่งอ่ะก็ควรจะมอง minimap นะครับ เราเห็นใครอยู่ตรงไหนเนี่ยเราอ่านเกมได้เลยนะครับว่าเขาจะทำอะไรบ้างนะครับเราสามารถเดาเดาต่อได้ ถ้าจะสังเกตตรงนี้มาจ้าเนี่ยล่อ skill ไปเยอะมากๆแล้วนะเราควรจะเล่นต่อครับตรงนี้จังหวะชิงโอกาสครับ อ่า ไหลต่อเข้าไปครับค่อยๆไหลไปครับผมเซฟิสนี่ไหลโหดอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเหยียบต่อครับตัวนี้ โป๊ะครับ triple kill อันนี้อันนี้เราเอาเกมคืนได้แล้วนะทุกคนเพราะว่าเขาก็มาพลาดเหมือนกันนะ เซฟิสเนี่ย ulti นะครับถ้าเกิดเราเหยียบไม่โดนนะมันจะ cooldown แค่ครึ่งเดียวนะครับแต่ถ้าเหยียบโดนอ่ะมันจะ cooldown เต็มจำนวนนะการเหยียบไม่โดนก็คือเหยียบพื้นเหยียบ creep อันนี้คือถือว่าเหยียบไม่โดนนะ เหยียบไม่โดนฮีโร่นะครับ สามารถใช้ ulti ในการเคลียร์ creep ได้เลยนะ ค่อยๆ skill หนึ่งตีป้อมไปเรื่อยๆนะครับ skill หนึ่งของเซฟิสเนี่ยคือทุกครั้งที่สไลด์เนี่ยมันจะมีโบนัส การโจมตีพิเศษเพิ่มเติมเข้ามานะมันจะตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ slow ศัตรูด้วยนะ เออผมพูดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมยังไม่พูดถึงการ combo เลยว่า combo ยังไงนะครับเซฟิสเนี่ย combo เขาทำก็คือกดหนึ่งกด ulti กดตีกด skill สองนะครับจบ combo แล้วที่เหลือก็ skill อะไรวนกลับมาก็ใช้วนไปเรื่อยๆนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับการ combo ปักแทงกด skill สองเห็นปะนี่เลย combo ครับเพื่อนเราล้างสวยมากๆนะ รอจังหวะครับ หาจังหวะเข้าต่อ ถ้าเกิดเขาพลาดมานะ โอเคแต่เหมือนเพื่อนเราจะพลาดโดนดึงกลับไป อ่า ทุกคนตอนนี้เราจะเหลือคนกันบ้านอยู่สองคนนะครับ ซึ่งมาจ้ากำลังจะเกิดในอีกสี่วิ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราควรรอมาจ้า ไม่ควรจะเล่นเลย เราต้องยอมเสียป้อมนี้นะครับผม ถ้าเกิดเราฝืนกันป้อมนี้ครับ สิ่งที่เราจะโดนคืออะไร ถ้าเกิดเราโดดเข้าไปกัน creep เราจะโดนจับแล้วเราก็จะตายตรงนั้นนะครับผม แล้วทีมเราก็จะเหลือสองคน เพื่อจะกันกลางกับกันบนนะครับผม อ่ะ เราถึงควรที่จะต้องรอมาจ้านะครับ โอเค ตรงนี้เราเสียเอลสุนะครับผม แต่ว่าเราไม่ได้เสียมาจ้า แล้วก็เราเสียสองทางนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆแล้ว <laughs> ดีกว่าโดนจบเกมนะครับ โอเค ดีที่เขายังถอยกลับไปเนาะ เพราะว่าทีมเราเนี่ยจะเริ่มทยอยเกิดกันมาเนาะ การยื้อเพื่อรอเพื่อนเกิดนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยื้อเกมไปได้อีกหนึ่งจังหวะเนาะ <laughs> มันไม่ทำให้เราเนี่ยแพ้เลย เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นกันแบบมั่วๆซั่วๆเนี่ยบอกเลยว่ามันอาจจะแพ้แต่ช็อตกันบ้านรอบแรกแล้วก็ได้นะ อ่ะทุกคนสังเกตตรงนี้นะครับ มาจ้าเนี่ยไปเล่นอยู่ที่เลนล่างนะครับ ไล่กับบิวโรอยู่นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราควรจะชิ่งในการเปิด dark เลยนะครับ เพราะว่าเราเห็นใน minimap แล้วเนี่ย ฝั่งนู้นเนี่ยวิ่งเพื่อจะไปซ้อนบิวโรกันถึงสองคนนะครับ เราต้องรีบชิงเปิด dark ในจังหวะนี้ทุกคน เพื่อนแบบ space ให้แล้วนะทุกคน เราก็รีบเปิดเลยนะ โอเค ผมว่าตรงนี้เราได้ dark ตรงนี้มาเนี่ย น่าจะช่วยเราได้เยอะนะครับ มันจะสามารถแบบปล่อยหนึ่งเลน เพื่ออ่ามันอาจจะเป็นเลนนั้นเนี่ย เราอาจจะไปทำเลนไม่ได้ เช่นเลนบนอย่างเงี้ย เอลสุไม่สามารถไปทำเลนได้ เราอาจจะรอปล่อยบนก็ได้นะครับ เอ้ย ผมว่าเล่นได้นะตรงเนี้ย ตีมี่แบบนำให้ก่อนแล้วอะ ตามครับผม เซฟิฟตัวที่ตามง่ายอยู่แล้วครับ ผมว่าแก๊กได้ก็เอานะ โอ้โห แก๊กตัวผมแทงอย่างแรงครับ แล้วตีมี่ไหลต่อครับตรงนี้ ผมตามครับ ปึ๊บ อ่า มีฟิกครับผมตรงนี้เหยียบเข้าไปอีกหนึ่งทีครับ แล้วถอยเลยครับ โอเค เพื่อเราชุบได้นะแอนเน็ตรับได้ไหม ปึ๊บ พยายามเอาตัวเองออกมาครับผม โอเค สวยงามครับ เราปล่อย dark บนเลยนะครับผม เพราะว่าเลนบนเนี่ย เราไปทำไม่ได้แล้วนะครับ จะบอกว่าไปทำอ่ะได้แหละทุกคน แต่ว่าผมต้องการความไวนะครับ เพราะว่าสังเกตนะ creep เลนอื่นเนี่ยมันดันออกไปหมดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนกลางหรือว่าเลนล่างเนาะ แล้วผมจะไม่กลับบ้านอย่างที่ผมบอกไปเซฟิสมันมีฟื้นเลือดนะ ก็ไม่ต้องกลับบ้านครับ พยายามวิ่งหา creep หนึ่งตัวก็ฟื้นเลือดเห็นปะเนี่ยฟื้นเยอะมากนะครับ เต็มหลอดแล้วถ้าตีตัวเนี้ยผมว่าโอเคไม่เต็มก็เกือบเต็มนะ ต้องการ buff ฟ้าก่อนนะครับ ก่อนที่จะเล่นเนาะ buff ฟ้าจะเกิดอีกสิบห้าวิ ตรงนี้เราเอาชัวร์ครับไปเอาฟ้าก่อน ก็เซตเคียวเผื่อไว้นิดนึงนะ เผื่อไว้แบบได้ใช้เกิดจะได้สลับนะครับ ฉีทำเลนบนนะ ตัวผมเนี่ยไม่สามารถไปสู้ฉีได้อยู่แล้วระเบิดฉีชุดเดียวไม่ตายนะครับ แต่ว่าเราสามารถแบบรับเลนได้ โอเคเราแค่รับเลนพอนะ แล้วเดี๋ยวก๊อตจะขึ้นนะครับ พยายามยึดพุ่มไว้ ว่าฉี่มันก็ชอบเล่นพุ่มเหมือนกันเนี่ยแน่นอนฉี่เนี่ยอาจจะอยู่ที่เลนบนนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เดินลายตรงนั้นนะที่ผมเนี่ยติ๊กผมติ๊กอย่างเงี้ยเห็นปะมันมีฉี่นะครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยฉี่ดันบนไปเนาะอันนี้คือการอ่านเกมเลยนะครับ ตั้งเหยียบเข้าไปเปิดก่อนเลยเพราะว่าทีมเราเนี่ยมากันเยอะครับ โอเคน่าจะได้ เห็นปะอันนี้การดู minimap สำคัญมากๆนะครับ เราได้คุม dark แล้วทุกคนตรงนี้เราสบายใจละ ก็ขอแค่ว่าคุมไว้แล้วก็รอมาจ้านะครับมาจ้าเราก็ตายเหมือนกัน ปล่อยเอลสูโป๊กไปนะวิแต่ว่าเลเตอร์เนี่ยทำล่างคนเดียวนะครับ น่าฆ่ามากๆ แต่ว่าเราอาจจะต้องโซนแถวนี้ไว้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปโผล่ล่างเราไม่รู้จะได้เลเตอร์ไหมอะ อ่ะเหยียบให้นะครับผมเพราะว่าแก๊กก็ดูเนาะ แก๊กเป็นตัวที่ฆ่าง่ายนะ มันเป็น roam ที่แบบไม่ถึกอะ โอเคค่อยๆนวดไปนะเราจะไม่เล่นสุดตัวนะทุกคน ค่อยๆนวดค่อยๆ skill ไป จะไม่ไปวิ่งไล่ตีอะทุกคนตัวเราไม่ใช่ตัววิ่งไล่ตีอะตัวเราเป็นตัว skill ตีนะครับ ตรงนี้เราสวยละเฮ้ยเราต้องทำให้เพื่อนว่ะเหยียบให้ โอเคถอยมา ได้เกิดจะคุมแล้วครับ อ่าเสียแข็งด้วยตรงนี้เหยียบต่อครับปั้งเหยียบไป เพื่อนพาเราออกได้อยู่ใช่ไหมโอเคแอนเดตแบบเข้าไป flick ulti ให้อย่างสวยอะ แต่ว่าก่อนครับตัวเราสำคัญนะครับผมเพราะว่า เราคือป่าที่สามารถแบบ ตี object ได้เนาะเอาตัวเองออกมาก่อนนะครับ แล้วเพื่อนแบบสอนสวยด้วยตรงนี้ไม่ต้องกลับบ้านเหมือนเดิมเนาะดูเซฟิสเป็นฟื้นเลือดดิ สบายสบายครับผม ฝั่งนู้นเนี่ยไม่มีบิลโล่นะทุกคนเราสามารถเปิดได้นะฮายาเจ็บด้วยนะ อ่าเราแทงให้ก่อนเลยเพราะว่าตัวเรามันมีฟื้นเลือดเนาะมันก็ตีก๊อตแบบไม่ยากขนาดนั้น รีบ burst ครับรีบ burst ครับตัวเรานี่ burst ไวอยู่แล้วโอเคเรียบร้อยครับผม ผมถอยมาทำเลนก่อนเลยนะอันดับแรกผมได้ก๊อตมาผมชอบถอยมาทำเลนอะถ้าเกิดแบบ เออป่าเนาะเวลาที่มันตีก๊อตเสร็จแล้วอะตัวมันจะเจ็บแล้วนะครับก็ไม่ค่อยอยากเล่นต่อแล้วนะ ทำเลนชัวร์กว่านะครับแล้วเห็นเพื่อนเนี่ย อ่าเล่นกันได้อยู่นะครับก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องแบบไปช่วยเพื่อนเล่นอะไรรีบไปทำเลน รีบจบเกมดีกว่า เราใช้ buff ก๊อตในการช็อต creep ไป โอเคครับผมสวย จริงเราไปตรงกลางเนี่ยเราก็น่าจะจบได้แล้วนะ แต่ว่าผมเอาชัวร์ไงดัน creep บนเข้าด้วยเผื่อมันจบกลางไม่ได้ เนี่ยดันบนต่อ creep บนมาเข้าเราก็ดันบน ตรงกลางเพื่อนเราก็นวดอยู่โอเคได้ป้อมบนมาแล้วได้สองทางครับ อ่าได้หนึ่ง kill ด้วยถอยมา ขี่จะเข้านะทุกคนโอเค flick ละ เราเหยียบเลสเตอร์เปิดให้เพื่อนต่อได้เลย ปึ๊บออกมาพยาลำสวยนะ แต่ว่า damage ไม่พอนะครับ อ่ะตรงนี้ก็น่าจะตีบ้านจบไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมโอเค จี จี ครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับการเดินเกมของ Zephys ป่านะครับ Zephys ป่าเนี่ยหลักๆเลยเนี่ย โฟกัสเรื่องการเดินเกมเป็นหลักเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นป่าที่ต้องทำเกมอะถ้าเกิดหยิบ Zephys มาแล้วเนี่ยเราเดินเกมไม่ได้เราทำเกมไม่ได้เกมนั้นเนี่ยมันโอกาสจะแพ้มันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราเดินเกมได้เราทำเกมได้เนี่ยมันอาจจะ snowball จบเกมได้เลยสำหรับตัวของ Zephys นะเพราะว่า Zephys เนี่ยมันเป็นตัวที่เดินเกมไวมากๆนะครับ skill ไวเคลื่อนที่ไวนะครับหาเงินไวแล้วมันมี skill ฟื้นเลือดด้วยทุกคนถ้ามันฟื้นเลือดได้เนี่ยมันแทบจะไม่ต้องกลับบ้านเลยมันอารมณ์แบบนาคอสอะแต่มันคือนาคอสที่แบบ ไม่ต้องฟาร์มเยอะให้มันเหนื่อยมากนะครับแค่มี Broken Spear ชิ้นเดียวเนี่ยมันก็เหยียบตายหมดแล้วนะต้นเกมอะทุกคนแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้เนาะอย่างที่ผมบอกไปอะคือจังหวะเข้าทำสำคัญมากๆนะเข้าไปแล้วควรจะได้อะไรกลับมาไม่ใช่แบบเข้าไปแล้วสมมติว่า เพื่อนเนี่ยเพื่อนไม่พร้อมที่จะเล่นแล้วเรากระโดดเข้าไปเพื่อจะเปิดเนี่ยเราอาจจะได้มาหนึ่งตัวก็จริงแต่เราตายผมว่าตรงนั้นนะเราจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราต้องเข้าเราต้องออกได้นะเล่น Zephys เพราะ Zephys เนี่ย อ่าถ้าเกิดเป็นเกมตามอ่ะมันจะเล่นลำบากนะครับมันจะเป็นแค่เหมือนตัว set fight เลยอ่ะถ้าเกิดเป็นเกมตามอ่ะแต่ถ้าเกิดมันเป็นเกมนำอ่ะคือตัวมันจะ snowball แบบสุดๆนะครับมันไล่เหยียบตายไล่เหยียบตายไล่เหยียบตายเลยนะครับขอแค่ดูจังหวะเข้าทำหน่อยจังหวะไหนเราควรเล่นจังหวะไหนที่เราไม่ควรเล่นนะก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางได้นะทุกคนจังหวะไหนที่ผมไม่เล่นจังหวะไหนที่ผมเล่นนะครับก็สามารถประเมินเอาได้จากคลิปนี้เลยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยหรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้เริ่มต้นเพียงแค่ยี่สิบบาทเท่านั้นใครสมัครมาแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Believed in us, we were meant to be, no doubt. A teenage love, everybody.